แอน แอน
อ่ะชุดเต็มใครจะเอาอีกชุดเต็ม
ยินเลย ไหนไม่เปิด ขอด้วยครับ
หนึ่งเก้าเก้าแปด นะฮะ ก็จะมายื่นฟ้อง บริษัทเนชั่นมัลติมีเดียเป็นจำเลยที่หนึ่ง บริษัทกรุงเทพธุรกิจมีเดียจำกัดเป็นจำเลยที่สอง คุณอดิศักดิ์ลิมปรุงพัฒนกิจจำเลยที่สามนางสาวดวงกมลโชตนาที่สี่ คุณสุทธิชัยหยุ่นที่ห้า คุณเสริมสินสมราภาที่หก นายพนาจันทรวิโรจน์ที่เจ็ดนางสาวณัฐวราแสงวารี ที่แปด นายจักริดเพิ่มพูนที่เก้า นายติติราชบุญโยที่สิบเตอร์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ พระราชบัญญัติจดแจ้งการพิมพ์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นทุนทรัพย์ สองพัน สองพันสามร้อย สองพันสามร้อยสี่สิบ สี่สิบสาม ล้าน สื่อ แล้วก็ บอกว่า SLC เนี่ยมีพฤติการที่ปั่นหุ้น นะฮะ ทำ ทำการซื้อขายหุ้น โดยไม่ชอบนะ